โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยสั่งห้ามมือถือเวอร์ชั่นเก่าใช้แอปพลิเคชัน Mobile Banking ล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการออกประกาศ เรื่องแนวนโยบายการรักษาความมั่นคงความปลอดภัย ของการให้บริการทางการเงินและชำระเงินบนระบบ อุปกรณ์เคลื่อนที่ โดยแนวนโยบายฉบับนี้ จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 63 เป็นต้นไป ประกาศดังกล่าวระบุว่า ปัจจุบันผู้ประกอบธุรกิจบริการชำระเงินมีการให้บริการผ่านช่องทางอุปกรณ์เคลื่อนที่ ที่เป็นช่องทางหลัก และใช้บริการผ่านช่องทางดังกล่าวมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่ภัยคุกคามทางไซเบอร์ มีมากมายหลากหลายซับซ้อนขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อการให้บริการ และผู้ใช้บริการได้ ดังนั้น เพื่อยกระดับความมั่นคงความปลอดภัยในการให้บริการผ่านช่องทางอุปกรณ์เคลื่อนที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงออกนโยบายเพิ่มเติม ซึ่งมีมาตรฐานควบคุมรักษาความมั่นคงปลอดภัย 2 ระดับด้วยกัน คือ มาตรฐานขั้นต่ำ เช่น ไม่อนุญาตให้ใช้อุปกรณ์เคลื่อนที่ ที่เปิดสิทธิ์ให้เข้าถึงระบบปฏิบัติการ ด้วยการรูทหรือเจลเบรก เข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ไม่อนุญาตให้อุปกรณ์เคลื่อนที่ที่ใช้ระบบปฏิบัติการล้าสมัย และไม่อนุญาตให้ผู้ใช้บริการใช้แอปพลิเคชันเวอร์ชันต่ำกว่าที่ผู้ให้บริการกำหนด ส่วนมาตรการเพิ่มเติม เช่น ให้มีการกำหนดตั้งค่าพินหรือรหัสผ่าน ที่ซับซ้อน ในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน เพื่อให้ยากต่อการคาดเดาเป็นต้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารจากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปต่อไปจากช่องเราสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ